ครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับมาเจอกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีจ้า ยายนุ่งจ้า
มื้อนี้ ไปคุณแม่คือถือหอมครับผม้
เอ ย
เฮ็ดหยังล่ะ
มื้อนี้ยายนุ่งได้ต้นหอมมาจากไอ้ ทางอันกุมภาวะปีนะบ้านยายหญิงพูน้
โอ ทั้งบ้านเฮา
ทางบ้านเฮาพุ่นละอันนี้หอมแดงบ้านเฮาเด้อจ้าก็เลยอยากคั่น้ส้มจ้ามี
หอมแดงตัวนี้ โอ
FC บอกว่ายายนุ่งคั่นส้มผักให้เบิ่งแหน่
บ่
มื้อนี้สิจัดให้จ้า แบบคั่นกิน มือเลยมือเดียวเลยจ้า
มือต่อมือ
มือต่อมือเลยแต่บ่ต้องข้ามคืน
คั่นตอนเช้ากินตอนแลง
ส มผักสมดวนสมผักดอนะ
นี่แหละอากาศหนาวๆที่มันเหมาะได้คุณแม่เห็นบ่
จ้า นี่ละ
อากาศเย็นๆนี่กินส้มผัก
กินสมผักนี่บุ้ย
มีส้มผักเสียนส้มผักกันหอมแดงนี่โอ้ย
แต่มื้อนี้ยายนุ่งสิคั้นส้มผักหอมจ้ะ
กินกับก้อยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เอาจัดไปจัดไปคุณแม่เนาะบัดนี้เฮาจะได้เฮ็ดเนาะวิธีการเฮ็ด
จ้ะ
ส้ม อันนี้ส้มหอมเนาะ
จ้ะ
ส้มหอม
ส้มหอม
ครับผม หอมเฮาก็ตัดเรียบร้อยครับผมล้างเรียบร้อยครับผมสำหรับเครื่องปรุงมีหยังไงคุณแม่บอกทางบ้านจังหน่อย
เข้ามาจ้ะ
น้ำข้าวมาน้ำข้าวมาเป็นน้ำข้าวเหนียวเนี่ยครับผม
จ้ะบ่ใส่กับบ่แซ่บ
ชูรสจังหน่อยเนาะ เกลือครับผมข้าวสุกแล้วครับปล่อยให้เย็นกันครับผม
จ้ะ เหลืองจ้า
อันนี้คือส่วนประกอบคือบักเขือเหลืองหรือบักเขือแก่บักเขือคืนบ้านเฮานี่แหละครับผม
<laughs> จ้า
อันนี้คือกะหล่ำเนาะ
เพิ่มความสวยงามกะหล่ำจักหน่อยจ้ะ
เพิ่มความสวยงามหรือว่าเพิ่มให้น่ากินไปอีกครับผม
จ้ะนี่
อันดับแรกเขาเอา
คั่นก่อนจ้ะเอาน้ำใส่จักหน่อย
ต้นหอมเนี่ยมาคั่นกันครับผม เสียงรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
คั่นเอาน้ำเหม็นเขียวมันออกซะก่อนแต่อย่าให้มันเละหลายจ้ะ
โอ้
มันจะค่อยงาม
คันแม่นบ้านเฮาก็ตากแดดเนาะคุณแม่เนาะ ตากแดดบางคนเพื่อลด น้ำให้มันระเหยน้ำออกไปก่อนนะครับผม แต่นี่ว่าเฮาคั่นสดเฮาต้องบีบน้ำออกเนาะ
จ้ะ
เฮาบ่เอาน้ำมาแล้ว อันนี้เฮาเฮ็ดตอนเช้ากินตอนแลงเลยแม่นบ่
จ้ะอันนี้บ่เช้าแล้วจ้ะ <laughs> อันนี้จนสิเที่ยงแล้ว
นั่นแหละก็เช้าแล้ว
กินตอนแลงจ้ะแซ่บๆล้างน้ำเขียวกัน
เอาละครับน้ำเขียวออกเรียบร้อยแล้วครับผม
<laughs>
เอาละครับผมเท
เทน้ำถิ่มจ้ะ
ครับเอาน้ำเขียวๆนี่ออกครับผม คั่นไป เติมน้ำแล้วก็คั่นอีกจักหน่อยครับผม
อันนี้ จ้ะรอบสองจ้ะ
รอบสองเนาะ เอาละครับน้ำสองแล้วครับผม เอา คั่นจักสามน้ำครับผมให้น้ำเขียวมันออกจักหน่อยครับผม สีจางๆแล้วเขาก็เอาเลยล่ะครับผม
จ้ะให้ดับกลิ่นมันหอม
คั่นอีกจักหน่อยครับเอาละครับครบน้ำสามครับผมเทถิ่มเลยครับ เอากระหล่ำใส่ครับผม เติมเครื่องพวกนี้บัดนี้เขาสิคั่นด้วยกันครับผม
กะหล่ำใส่ บักเขือก็ใส่ไปเลย ชูรสนิดหนึ่งจ้ะพอมีรสชาติจ้ะ
ครับผม
อันนี้หอมกิโลหนึ่งกับกะหล่ำกับนี่หน่อยหนึ่งแล้วใส่เกลือ
เกลือจักช้อนคุณแม่
ช้อนเครื่องจ้ะ
หอมกิโลหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วข้าวเหนียวเนี่ยครับผมข้าวนึ่งนี่แหละครับผม
ข้าวนึ่งจ้ะ
พร้อมน้ำเข้ามาเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละครับที่เฮ็ดให้เปรี้ยวคือว่าให้มันเกิดแบคทีเรียที่ดี คือเฮ็ดให้มันเปรี้ยวครับผม เอาก็สิขยำขยำ แล้วก็ คลุกเข้าใส่กันเลยครับผม หลัง
โอ้ยกินแซ่บๆนี่นะนี่อุกพริกหน่อยไปเถอะ
เอาพริกสดด้วยจริงๆแล้ว ได้พริกขี้หนูแห้งดีเลยครับแม่ ได้พริกขี้หนูว่าคลุก
เดี๋ยวไปเก็บเบื้องต้นหลังบ้านมึงกัน
หลังจากคั่นในที่แล้วครับผมชิมเบิ่งจักหน่อย มันเป็นจังได
จะให้เข้มตอนนี้กำลังพอดีอ่อนเข้มก่อนหนึ่งน้อยหนึ่งจ้ะ
บ่ ครับ เสร็จแล้วก็บรรจุใส่ภาชนะครับผมเก็บไว้ ประมาณมื้อนึงแหละครับผมกินได้เลยครับผม
ทำเช้ากินเย็น
กะว่า อากาศหนาวๆนี่กินกับก้อยแซ่บๆครับผมส้มผักกับก้อยโอ้มันเข้ากันเลยครับผม ก้อยขมๆส้มผักเปรี้ยวๆมันตัดกันเลยครับผม
<laughs>
ครับผม สูตรการเฮ็ดจังซี่นี่คือส้มผักเสี้ยนเฮาก็เฮ็ดแบบทำนองเดียวกันครับผม ส้มผักเสี้ยนก็เดียวกัน
เอาเขียนตากให้มันเหี่ยวๆสักกัน
ตากให้มันเหี่ยว ลักษณะเดียวกันครับผมมาคั่นน้ำเขียวก็คือกันแหล้วครับผม แต่ว่าน้ำหืนมันว่าซั่น เอาละครับผม
เดี๋ยว น้ำเข้ามาใส่กันบัดนี้
เสร็จแล้วก็เทน้ำเข้ามาใส่ครับผมตัวเร่งปฏิกิริยาในการเฮ็ดให้เปรี้ยวครับผม
จ้า
เพราะว่ามันจะมีคาร์โบไฮเดรตเด้อยู่ในน้ำข้าวมานี่เฮ็ดให้ เกิดความเปรี้ยว แม่นได้ไวว่าซั่น
เรียบร้อยค่ะ
แต่หน้าร้อนเราก็ใส่หน่อยจักหน่อยครับเอาเรียบร้อยแล้วครับผมเก็บไปแป๊บหนึ่งครับผมจักมื้อหนึ่งนี่แหละวะเพิ่นแป๊บหนึ่ง
จ้า
ครับผมบ่มีแต่อันส้มผักได้มื้อนี้มี ก้อยแซ่บๆครับผมก้อยแข็งๆครับผม
ก้อยแซ่บๆแจ่วบองพร้อม
กินกับส้มผัก
จ้า
เฮ็ดแบบบ้านเฮาครับผม ส้มผักนี่คนที่เฮ็ด กินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีครับผมจัดไปครับผมครับ
จ้าแต่ก่อนยายนุ่งเฮ็ดขายประจำเด้
ครับผม
จ้า สวัสดีจ้า <laughs> ฮอดแล้ววันนี้เวลากิน <laughs> ขันเช้ากินแลงส้มผักด่วน
แม่น
จ้า ส้มผักอันผักบัว
ผักบัวครับมื้อนี้
ต้นหอมจ้า
ต้นหอมต้นหอมต้นหอมแดงมาเท่าเด้
จ้าแต่ถ้าเป็นผักกาดเขียวปีเนี่ย มันกะสิขมอันนี้มันพอดีกินจ้ะ
ถูกต้องเลย
แต่ก่อนยายนุ่งเฮ็ดขายประจำตอนนี้ผักแพง
อุ้ย ยายผ้าขาวลมด้วย
นะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับผม
บ่ลมดอกอะ
เอา
อ้าวตามสบาย
สวยๆน้ำกันครับผม
มาแล้วจ้ะ ส้มผักมานี่ FC บอกคั่นให้หนูเบิ่งแน่ว่าซั่นน่ะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วได้จ้าบัดนี้มามา
กิมจิ กิมจิอีสาน
จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อเฮ็ดให้เบิ่งแล้วจ้ะ
เอิ้น
แซ่บๆนำกันมาบัดนี้
กิมจิอีสานบ้านเฮา
จ้ะ
ส้มผักบ้านเฮาครับผม มันคือเดืองเดิบเดืองเดิบเดืองเดิบ
กับก้อยก้อยกับก้อยคือเก่าล่ะ
นี่แหละครับผมพอ
ว้าว
บ้านเฮานี่กินจังซี่แหละครับผมกินก้อยอากาศเย็นๆนะครับผม แซ่บแต่เลยกินหมูหลายๆ เขาครับ ผักกระเดาของยายหนึ่งไว้เรียบร้อย มัน
ไม่ได้เฮ็ดหลายมื้อโดนแล้วได้นี่เพราะว่าผักมันแพงช่วงนี้
ช่วงมันผักแพงกับประเทศครับผม
จ้า
ผักถือเข้ากับมาเห็น แต่ผักอันนี้ เป็นหอมแดงเนาะมาจากชัยภูมิหมดหรือยังหรือเรื่องบัวลำพู
จ้า
ที่ว่า
น้องบัวลำพูบ่
บ่
บ้านยายหญิง <laughs> ยายหญิงปากทางหัวแดง <laughs> ฮะ
มันก็ นี่
พอดีกิน สมหลายกับบ่แซ่บ
ขันคนมักเปรี้ยวอีกมือนึง เนาะ
เห็นน้องกินซ้ำนี่
พอดีเลย
แต่สมเนื้อยังเฮ็ดสมดอ
ในห้อยก็มักแบบนี้ ว่ามันได้กินของต้นหอมพร้อมครับผม
จ้ะ
ความหอมของต้นหอมพร้อมได้กินหืนๆของต้นหอมนึกว่าแซ่บเด้อ เอา
แต่น้อย พ่อแม่คันให้กินก็กินกับข้าวอย่างเนี้ยแนวกินก็บ่มี
อย่างเดียว
อืม
ไม่เหรอ ถ้าไม่ได้สมพักกับก้อยเนี่ยโอ้โหส่วนมากมีแต่สมพักกับแจ่วเนาะ
จ้า
เขากินตอนเป็นเด็กหน่อย ท่านผู้ชมบ่มีดอกเป็นจังซี่ ทำไมสมพักกับก้อยเนี่ยโอ้ยมันสุดแสนครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นภูมิปัญญาของอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาถนอมอาหาร ย่ามผักหลายๆ คุณแม่ฮู้บ่ว่า ตะกี้ คันมีตีนจอกนะ ต้มนะเผาไฟดีต้มนะเอามาใส่นะเอิ้นว่า
จ้า
ส้มตีน
จ้า
โอ้โหเดี๋ยวนี้หากินไม่ได้ครับผม แต่สมัยกี้ส้มตีนมันถูกนะ อัน
เดี๋ยวนี้อิหยังก็แพงหมด
โอ้ยถุงละ20 บาทตะกี้เนาะ
กินมันครอบครัว เดี๋ยวนี้200จังอิ่ม
เฮ็ดต้มผักแล้วเอาตีนงัวใส่ครับผมคั่นตีนงัวใส่พร้อม เอาต้มจนเปื่อยเนาะ
จ้ะ
หรือว่าใส่หนังงัวก็ได้ แซ่บดีเลย เดี๋ยวนี้ยังหาซื้อยังบ่มีเลยเถอะ เดี๋ยวจักมื้อนึงเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ต้มตีนเนาะ
ต้มหนังก็มีเด้
ต้มหนังต้มตีน
จ้ะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง สามารถเฮ็ดขายได้ครับผม พวกนี้ ส้มผักคือกันนะ
แต่เปิดร้านใหม่ๆเขาขายทุกมื้อเนาะ
แม่น
ขายดีดี
ขายดีครับ
เดี๋ยวนี้ผักกะแพงทั้งเวลากะ
เวลาบ่มีครับผม
เจ้าของก็บ่ค่อยมีเวลา
ส่วนมากก็ไปนำ FC ของลอง
<laughs> แม่น
เฮ็ดส้มผักเนี่ย ไปเจอส้มผักตลาดส้มผัก ลวก จักสูตรไผสูตรมันก็ว่าน่ะเนาะเฮาก็ว่าเพิ่นบ่ได้เนาะ
แม่น
การค้า กินมาโอ้ยผักกับผักกาดหินมัน บ่ทันได้เข้ากันเนาะโดดลงทงลงเท้าตัวสิ อากาศเย็นๆจังซี่กินจังซี่มันสิเข้ากันเป๊ะเลย
อืม
ปีนี้บ่ทันได้กินส้มผักเสี้ยนอยู่ ทางไทยกาฬสินธุ์เพิ่นบ่เอามาขาย ไปหาเบิ่งจักมื้อ ส้มผักเสี้ยน
แต่ก่อนนั่น <coughs> เขาร้องเพลงส้มผักเสี้ยนเทียนหัวสารวัตรโอ้ยยายน้องไรตีเขาว่าซั่น ตอนเขาด่า
ที่ไปเคลียร์เขาเนี่ย
พ่อเจ้าของเป็นสารวัตรเลย <laughs> เครียดให้เขา เขาบ่เศร้าว่ากันไล่ตีกัน
ตะกี้ต้นผักเสี้ยนมันใหญ่เลยครับผมมันยาว
เลยบ่กินจักเทื่อส้มผักเสี้ยนว่าเขาด่าพ่อเจ้าของ
ต้นนึงตัวนึงเคี่ยนหัวเลยทุกวันน่ะมันงามเลย
มันงามเด้อ โอ้แซ่บก้อยส่ำนี้พอดีพอดีแซ่บเลยกับอันส้มผัก
มันเข้ากันยังวะ แต่ว่าเคยกินแต่เกี่ยว อีแม่เราเฮ็ดส้มผักเสี้ยนโอ้ ฝีมือหรือส้มผักคือ ฝีมือ แต่ผักกาดว่าหยังเนี่ย ขอแนะนำคือ
ใส่หอมมะเขือคืน
ให้เฮาไปตากจักหน่อยเนาะตากแดดหน่อยให้มันยุบๆอะครับผม
อันไหนผักกาดป่ะ แม่นแม่นแม่น
ตากให้มันยุบๆจักหน่อยเพราะว่ามันหยัง เพราะว่ามันสิได้คั้นง่ายขึ้น ผักมันยุบลงนี่มันก็สิ ระเหยไอ้ น้ำออกไปหลายเติบ
แต่มะเขือคืนความแซ่บ โอ้ส้มผักกิโลหนึ่งเลยใส่กะหล่ำใส่มะเขืออีกกิโลกว่า
หน่วยบ่ว่าแล้ว
คันกินหมดบ่ได้บ่ไหวเด้
เฮาใส่กะหล่ำเข้าไปมันก็ กะหล่ำก็แซ่บนะครับเพิ่นคันเฮ็ดส้มผักเนาะ
ค่ะ
แต่อย่าเฮ็ดเดียวๆของเพิ่นต้องแจมกับตัวอื่นเนาะ
นั่น
เฮาเฮ็ดไว้กินเองครับผม ส้มผักนี่ เฮ็ดแล้วก็ยัดไว้ในตู้เย็นให้เฮาอยากกินเฮาก็เอาออกมากินก็ได้เนาะ ลดการเปรี้ยว
จ้า
เพราะว่า สมัยตะกี้มันบ่มีตู้เย็นเนาะ เฮ็ดปั๊บก็สองมื้อกินเบิดเลยแม่นบ่ เอาไว้ก็ส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะ มันต้องเปรี้ยวไปหน้าทุกมื้อมีตู้เย็นครับผม ตู้เย็นรองรับ มันสามารถที่จะ ลดการเปรี้ยวลงได้เอาไว้กินเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้
FC เพิ่นบอกว่าให้คันให้เบิ่งเพิ่นสิไปคั้นส้มขายบ่
ได้ครับได้เนาะ
ได้ยายน้องก็เฮ็ดสูตรนี้ล่ะขายดี ช่วงใดผักตือก็เฮ็ดโลดจ้ะ
นั่น
แม่นบ่ขายเฮ็ดไว้กินเองก็ยังดีจ้ะ
เฮ็ดให้ครอบครัวกินล่ะ
จ้ะ
เฮาก็สิแทรกประสบการณ์ที่แหละครับเนาะ
จ้าจ้า
เข้าไป อาจจะสังเกตนะครับผม มีข้อสงสัยหยังก็ทักทายเข้ามาครับผมบ่มีผิดบังหรอก เฮ็ดแบบนี้อีหลี เฮาสิเฮ็ดขายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม รูปแบบเดิมๆถ้าอยากเบิ่งก็ ทักทายเข้ามาอยากกันอยากเป็นเนาะ จริงๆแล้วส้มผักนี่นายฮ้อยกินก็ส่วนมากก็กินกับ ตำบักหุ่งแหน่ กับแจ่วแหน่
ว่าแล้วอย่าลืม ตำเจียวปลาแดกเราลืม
บ่ล่ะมันเลยแล้วบ่ค่อยหอ
บ่ โอ้ยเสียดาย คุยกับก้อยกับแซ่บกันหรอปะ <laughs> เข้ากันดีกัน
เข้ากันเนาะ ก้อยขมอำลำอากาศเย็นๆ คือลงไห้ลงห้า ก้อย เนื้อไอ้ช็อตมันแซ่บดีแล้ว
แม่น
แขนอันตันเลย
มันแข็ง มื้อนี้บ่ใส่เพีย ใส่แต่ดีกับเกลือ ชูรสหน่อย มันเลยแข็งดีครับ แดดกำลังคุ้มภู เส้นผุดสูบน้ำใส่เขาเนาะ
อากาศมันกำลังเย็นนะผม ได้พริกหน่อยมั้ง เฮ้ย
ใช่ป่ะ มัน
มัง
โอ้โห บ่พริกเขียวกับเผ็ด
นัว เริ่มละน้ำตาไหลแล้ว
แซ่บ
อย่าลืมคนเข้ามาใหม่กะ กดติดตามกันครับผม
จ้า
เป็นวิถีบ้านๆเฮาครับผมเป็นวิถีที่ดั้งเดิม คือหน้าตาของทั้งสองคนก็ดั้งเดิมครับ
<laughs> โบราณโบราณ
ครับผม ก็ ให้ซอยกันครับผมซอยกันกดไลค์กดแชร์นำ
จ้า <coughs> เสียละอยากเบิ่งหยังกะ นี่มาคอมเมนต์มากะถึงสิช้าสิเร็วก็เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าจ้า แล้วแต่ โอกาสสะดวกจ้า
สำหรับคนที่มากินอยู่ร้านเด้อให้โทรมาก่อนเด้อ
จ้า
โทรมาก่อน 0632372050 แล้วก็อีกเบอร์ เนี่ย
ของยายนงบ่
0817200059 ครับผม อย่าลืมโทรมาก่อนเพราะว่าร้านเขาเป็นร้านน้อยๆอีกอย่างหนึ่งช่วงหนึ่งช่วงโควิดเพิ่นก็บ่ให้นั่งหลาย
จ้า
แน่นหลายก็ว่าเพิ่นก็ บ่ดี ห่างๆกันนะ
แซ่บครับ
มากิน ก็ยากมันทุกมื้อนึง เพิ่นบ่ให้นั่งโดนแล้วก็บ่ให้กินเหล้าเมายา
มีเงินอยู่ก็ใส่ยาก ยากหยอบ เพราะว่าโรคภัย คันทำบ่ซอยกันกะมันก็สิบ่เซาง่ายเนาะ
แม่น แต่ที่แน่ๆ กินก้อยขมๆเนี่ยเพิ่นบอก
<laughs> ต้านโควิด
ต้านโควิด ส้มผักสดๆอิหยังก็ตามที่มันสดๆผักสดๆ
<laughs> เออ หยาไปหยามาหยาไปหยามามีแต่แนวแซ่บๆน้ำหนักยังลงขึ้นเร็วๆเร็วๆแล้ว
อิ่ม
เหลืออยู่ อันที่เหลือนี่ก็ถ่าลูกถ่าหลาน กำลังออกกะมาพอดี แบ่งลูกแบ่งหลานกิน ก็อย่าลืมนะจ้าเด้อ
เผ็ด
คือเก่านั่นล่ะ <laughs> นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ายายน้องกับนายฮ้อยนี่ล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับเด้อ
จ้า
ดูแลครอบครัวดูแลคนข้างเคียงครับผม
จ้า
ช่วงโควิดก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับผมอยู่ดีมีแฮงครับผมภาวนาให้ทุกคนมีความสุขหลายๆครับผมแม่นที่ว่า
จ้า จ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
เรื่องการเงินเรื่องหยังเฮาติดขัดเฮาก็สู้ไปครับผมอดทนไปทุกคนเจอปัญหากันเบิดครับผม
จ้า สู้ๆจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอ้แซ่บ <coughs> พอดีเราไปถ่ายร้านกำลังออกกะมาพอดี กำลังเลิกงาน แต่ว่านางสิหยาวหมดก่อน
เอากินซะเอาไปบัดนี้อิ่มแล้วบ๊ายบายครับผม
<laughs> ครับ